สวัสดีครับวันนี้ชาวนาวันหยุดนะครับพาทุกท่านมาพบกับคุณภืญโญเทียนชัยครับชาวนามืออาชีพอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรครับสวัสดีครับคุณภืญโญครับ
ครับ สวัสดีครับ ชาวนาวันหยุดทุกท่านแล้วก็เพื่อนเกษตรกรทุกท่านครับผม วันนี้เราจะมา คุยกันถึงเรื่องการจัดการแปลงนาหลังเก็บเกี่ยวแล้วนะครับ เพื่อเตรียมพร้อม สำหรับ ฤดูกาลต่อไป เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับ วิธีสำหรับการ เปียกสลับแห้งแกล้งข้าวนะครับ
อุปกรณ์ในมือของพี่มีอะไรบ้างครับ
อันนี้ท่อวัดระดับน้ำในดินนะครับ ในช่วงที่เราแกล้งข้าว นะครับ อันนี้หลายท่านอาจจะเข้าใจแล้วนะครับ มีเจาะรูระดับแต่ละช่วงเนี่ยห่างกัน5 เซนนะครับ ทั้งหมด 5 ระดับ นะครับ วันนี้ผมจะมาลองสาธิตให้ดู ใครที่ยังใช้วิธีการ เผาฟางอยู่นะครับ เผาอินทรีย์วัตถุ เผาปุ๋ยในดิน จะทดสอบง่ายๆนะครับ อิฐแดงเนี่ยเปรียบเสมือนเราเผาดินมาหลายฤดูกาลแล้วนะครับ ทำ บางคนอาจจะทำนา2 ครั้ง3 ครั้ง เราเผาฟางทุกครั้ง นะครับ ดินก็เหมือนกับ ก้อนอิฐที่โดนเราเผา นะครับ ไอ้ฟองน้ำนี่เปรียบเสมือนดินที่ไม่ได้เผา แต่เรา หมักฟาง ปลูกปุ๋ยพืชสด นะครับ เปรียบเทียบการดูดซับน้ำให้ดูนะครับ อันนี้ดินที่เผานะครับ มันจะไม่ดูดซับน้ำเลยนะครับ ส่วนฟองน้ำมันจะดูดซับน้ำไว้ในตัวมันเอง ทีนี้ถ้าเกิด เราเตรียมสำหรับวิธีการเปียกสลับแห้งแกล้งข้าวนะครับ ที่แปลงผม ใช้วิธีการปลูกปุ๋ยพืชสด นะครับ ที่ปลูกไปแล้วที่ไถที่เห็นแล้วไถกบไปแล้วเนี่ย เป็นถั่วเขียวระยะนี้ไถกบมาได้ประมาณ30 วันแล้ว นะครับ หลังจากที่เราเก็บเกี่ยวแล้วมีฟางข้าวในนาเนี่ย ไม่ต้องไปเผาทิ้ง ปลูกปุ๋ยพืชสด ที่เมล็ดเล็ก อย่างเช่นปอเทืองถั่วเขียวเนี่ย โดยที่เราไม่ต้องเตรียมดินได้เลยนะครับ เอาน้ำเข้าแปลง แล้วเปิดร่องน้ำในแปลง นะครับ แล้วก็เอาเม็ด ปุ๋ยพืชสด ถั่วเขียวหรือปอเทืองเนี่ยหว่านลงไปได้เลย นะครับ หลังจากที่เราหว่านไปแล้วเนี่ย ปล่อยน้ำออกจากแปลง ภายใน1 อาทิตย์เนี่ย ปุ๋ยพืชสด จะงอกขึ้นมา หลังจากที่งอกเนี่ยเราก็ไม่ต้องดูแลอะไรมากนะครับ อาจจะมีแมลงศัตรูพืชที่มารบกวนบ้าง ก็ไม่ต้องไปฉีดพ่นสารเคมี เอาปล่อยธรรมชาติเลย นะครับ หลังจากที่ปลูก ถ้าเป็นถั่วเขียวเนี่ย45 วันแล้วไถกบ นะครับปอเทืองก็อยู่ที่ประมาณ50 วันแล้วไถกบ สภาพก็จะเป็นอย่างนี้ นะครับ
อันนี้คือถ่ายแล้ว
ครับ อันนี้ไถกบถั่วเขียวไปได้1 เดือนแล้วครับ ถามว่ามันมีประโยชน์อะไรนะครับ ในการจัดการ วิธีนี้ อย่างแรกก็คือเพิ่มอินทรีย์วัตถุให้ดินนะครับ เราไม่เผาฟาง ปลูกปุ๋ยพืชสด ถั่วเขียวหรือปอเทือง ลงไปในแปลงแล้วเนี่ย ถามว่า ข้าววัชพืชข้าวดีดข้าวเด้งข้าวแดงข้าวลายเนี่ย แล้วก็ข้าวที่เรามีในแปลงที่หล่นพร้อมรถเกี่ยวเนี่ยเขาก็จะงอกมาพร้อมปุ๋ยพืชสด1ครั้งแล้ว นะครับ หลังจากที่เราไถกบแล้ว อาจจะมีฝนตก ก่อนที่เราจะปลูกเนี่ย ก็จะขึ้นอีกรอบนึง นะครับ กลายเป็นว่า ก่อนที่เราจะปลูกจริงๆเนี่ย มันจะมีข้าววัชพืชได้ขึ้น2รอบนะครับ อย่าลืมนะครับว่าปัจจัยที่จะทำให้ข้าววัชพืชงอก ก็คือต้องมีอุณหภูมิที่เหมาะสม มีออกซิเจน นะครับ ถ้าเราทำนาโดยไม่พักดิน ไม่เตรียมแปลงเพื่อจะ เปียกสลับแห้งแกล้งข้าวเนี่ย ข้าวพวกนี้หรือวัชพืชพวกนี้มันจะไปขึ้นช่วงระยะเราแกล้งข้าว นะครับ มันทำให้การจัดการในช่วงนั้นลำบากขึ้น นะครับ แต่ถ้าใช้วิธีการ ปลูกปุ๋ยพืชสด อย่าลืมนะครับ ได้ขึ้นสองครั้งแล้ว เพราะฉะนั้นในช่วงที่จังหวะที่เราแกล้งข้าวเนี่ย พวกนี้จะขึ้นน้อยๆลง เพราะว่ามันขึ้นไปเยอะแล้ว นะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือ หลังจากที่เราไถกบไปแล้วเนี่ย เราก็ รอเวลาปลูกเลย นะครับ ไม่ต้องไปใส่น้ำไม่ต้องไปอะไร ทีเนี้ย ถ้าใส่น้ำปุ๊บมันก็จะไม่งอกเหมือนกัน จากทุกวันนี้ที่เกษตรกรใช้ส่วนใหญ่ก็คือเตรียมดินแล้วปลูกเลยเตรียมดินแล้วปลูกเลย โดยที่ไม่ได้ปล่อยให้แปลงได้รับออกซิเจน นะครับ ไม่ได้ไถตาก หรือว่าไม่ได้ปล่อยแห้งเลยเนี่ย ในแปลงอ่ะจะไม่ได้รับออกซิเจนฉะนั้น ปัญหาทั้งข้าววัชพืช ทั้งเรื่องโรคพืชนะครับ แล้วก็ดินเสื่อมโทรม มาหมดทุกปัญหาเลยนะครับ
เดี๋ยวขอให้พี่พินโยลองถอนข้าวในแปลงหน่อยครับ
ครับ
อันนี้เป็นข้าวเรื้อใช่ไหมครับ
ครับผมอันนี้เป็นข้าวเหลือนะครับ ข้าวเหลือก็คือข้าวที่เราไม่ได้ต้องการนะอาจจะเป็นพันธุ์เดิมนั่นแหละ นะครับ อันนี้ข้าวเหลือคืออันนี้เป็นกข41นะครับ ที่ปลูก ทีนี้ถามว่าทำไมถึงเป็นข้าวเหลือ ฤดูกาลหน้าถึงเราจะปลูกข้าวพันธุ์เดียวกันก็จริงอ่ะแต่ทีนี้ ระยะการเจริญเติบโตไม่เท่ากัน นะครับ ไอ้ส่วนข้าวที่อยู่ในแปลงเนี่ยมันจะสุกแก่ก่อน ทีนี้ข้าวจริงที่เราปลูกมันจะเขียว เพราะฉะนั้นคุณภาพเมล็ดพันธุ์ก็ใช้ไม่ได้ คุณภาพข้าวที่จะไปลงสีก็ใช้ไม่ได้ ก็คือมีทั้งเขียวมีทั้ง สุกแก่มากจนงอมมาอยู่ในแปลงเดียวกันนะครับ
อันนี้เป็นการจัดการแปลงนาหลังการเก็บเกี่ยวนะครับ ให้พร้อมสำหรับการทำนาเปียกสลับแห้งแกล้งข้าวแบบครบวงจรนะครับ
ครับผม ครับผม
ต้องขอขอบคุณพี่พินโยมากครับ ขอบคุณครับ
ครับผม สวัสดีครับ